ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว กลายเป็นนอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมไต่ขึ้นบนฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูเพชรอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนรู้หน่วย หนูน้อยรักพอเพียงค่ะ ซึ่งในวันนี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของความหมายของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การประหยัดอดออมตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็การปฏิบัติตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องของการพึ่งพาตนเองค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้กับครูเพชรหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รู้จักหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระราชทานพระราชดำริ ชี้แนวทางการดำเนินชีวิตให้แก่พสกนิกรชาวไทยมาอย่างยาวนาน
หลักเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร
ด้วยองค์ประกอบของหลัก3ห่วง 2เงื่อนไข สรุปให้เข้าใจได้ง่ายๆ ดังต่อไปนี้ 3ห่วง คือทางสายกลาง ประกอบไปด้วย พอประมาณในทุกอย่าง ความพอดี ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นให้เดือดร้อน มีเหตุผล การตัดสินใจเกี่ยวกับความพอเพียงนั้น จะต้องมีเหตุผล โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้องอย่างรอบคอบ มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเอง เตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต 2 เงื่อนไขตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่ เงื่อนไขความรู้ มีความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน นำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกัน เพื่อวางแผนอย่างรอบคอบในขั้นตอนปฏิบัติ เงื่อนไขคุณธรรม มีคุณธรรม ซื่อสัตย์สุจริต อดทน และมีความเพียร ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต
เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของความหมายของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปแล้วใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ต่อไปนะคะ ครูเพชรก็จะพาเด็กๆมารู้จักการประหยัดอดออมตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าความหมายของการประหยัดหมายถึงอะไรเอ่ย การประหยัดนะคะก็หมายถึงการใช้สิ่งของอย่างมีคุณค่าไม่ใช้ฟุ่มเฟือยค่ะ เช่น การซื้อของในสิ่งที่จำเป็น เมื่อเราอยากได้สิ่งของในสิ่งที่เรามีแล้ว เด็กๆสามารถซื้อได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราควรที่จะช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดเงินนะคะ ซื้อในสิ่งที่เราไม่มี หรือซื้อในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ อย่างที่สองก็คือ การรู้จักอดออมค่ะ เมื่อเราอยากได้สิ่งของที่เราไม่มีนะคะ เด็กสามารถออมวันละ 5 บาทหรือ 10 บาทได้ค่ะ เท่านี้ก็เรียกว่าการประหยัดอดออมนะคะ ต่อไปนะคะ เรามารู้จักเรื่องของ การปฏิบัติตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องการพึ่งพาตนเองค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าการพึ่งพาตนเองหมายถึงอะไรเอ่ย การพึ่งพาตนเองนะคะ ก็หมายถึงการช่วยเหลือตนเองในสิ่งที่เราสามารถทำได้ เช่น การแต่งตัวได้ด้วยตนเอง การรับประทานอาหารได้ด้วยตนเอง แล้วก็การเข้าห้องน้ำได้ด้วยตนเอง เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอะไรบ้างคะ เรื่องของความหมายของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การประหยัดอดออมตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็การปฏิบัติตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องของการพึ่งพาตนเองใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาของครูเพชรก็หมดลงแล้ว ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย